ทำให้สุดเลย ไม่อยากหยุดเธอบางทีจะฉันฟังเพื่อนก็ดี but don't fuck with lie to see และไอความรักที่ให้เธอไป ให้เธอทิ้งให้ไกลไม่ต้องกังวลไม่ว่าอะไรหรอก เดี๋ยวเธอก็มีไม่โอเคพี่เพจะไม่จะโลภมาก หรือผิดที่ฉันที่ฉันมันโง่มาก
เดี๋ยวตีจะสอนเขาพูดไทยด้วยนะตีจะสอนเขาพูดว่า
และลิปดีออที่ให้เธอไป
ฉันน่ารักไหมคะ
ให้เธอทิ้งให้ไกลที่เธอไม่ท้าเลยเพราะมันเลี้ยวไป
เอาปะโอเคปะ <laughs> มีตอนนี้คือมีหลายคำถามที่ถาม
สบายดีไหมตี
เฮ้ยสบายดีไหมตีวะ น่ารักจัด
Em just yeah.
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
Rảnh coi phim ủng hộ chị nha.
ลล ลล
Mai đối đầu là team gì ta?
ลลล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเตียงนะครับ
Team đội hình như cũ không? Team này hai nữ thì chắc
อืมเสียงเสียงโอเคไหม วะ
một nữ là mệt mỏi rồi bạn, mà hai nữ thì thế là đúng rồi.
กูเสียงเบาเกิน ไม่ใช่อะไรหรอก
Mai đối đầu với team nào?
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีเองนะครับ วันนี้ก็มาแปลกกันเดียวเหมือนเดิมตียังไม่ได้
Team sáu thì phải không nhớ nữa.
เปิดกล้องนะเดี๋ยวเรา ตีตีเล่น ตัวตัวเลน ตัวตัวเลนเดี๋ยวนะ ตัวเลนกลางเฮ้ยเดี๋ยวคิกซี่อะไรไม่ต้องเลยเราจะเอาตัวเลน เดี๋ยวโอ้เปลี่ยนไม่ทันเนี่ยไอ้ เหี้ย
Cái gì vậy? Thôi tôi lên đi rừng.
เวียกป่า <laughs> โอเคไม่เป็นไร ไม่อยากป่าเลยมันเล่นไม่สนุกอะครับมันมันปิงอะ
Tôi lên rừng.
มันไม่หนุกจริงๆนะมัน มันไม่ smooth อะ โอเคแต่ไม่เป็นไรครับ จะลองเล่นดูไม่ได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวียดนามมา เกือบยี่สิบวันได้ครับไม่ยี่สิบวันสิบกว่าวันเนี่ยไม่ถึงยี่สิบหรอกแต่ว่าเกือบ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเปิดกล้องให้แล้วก็จะเปิดไมค์ให้ด้วยนะ <laughs> มีตอนนี้คือมีหลายคำถามที่ถาม
สบายดีไหมตี
เฮ้ยสบายดีไหมตีวะ สบายดีครับ ฮ่า I'm good I'm fine ก็ได้นะ
Mai đánh cái team
เดี๋ยวตีพิมพ์ I'm good เดี๋ยว ง่ายดี
à là team nãy hay gì? Thấy đội hình giống nãy. Team nãy sao không vậy?
น่ารักจัด
Em just yeah.
คิกซี่บอกฮัลโหล คิกซี่ก็รู้แหละว่าเรามาจากประเทศไทยหรือเปล่าวะ ถ้าจะคุยภาษาเวียดนามกันก็น่าจะพิมพ์เวียดนาม สวัสดีเวียดนามพูดว่า xin chào ใช่ไหมเฮ้ยเป็นไงล่ะ ครับ
Rồi thấy mấy bạn người Thái vô
โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับ ชม
dẫn nhau qua kênh của uh, gì ta?
ในคลิปในเกมกันเลย นะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะ อืม
À, chị hot girl kia rồi thì phải.
คลิปนี้สักห้าร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไป let's go อ๋อบันเทิงเลยครับคิกซี่ rank Commander เออ คือ ทำไมตีถึงแบบว่า
Đi
ตกใจ
Noah
ตี
yeah.
ก็ทำไมตีถึงตกใจว่าเจอคิกซี่ Commander ก็คือ อันเนี้ยน่ะ เกือบ supreme แล้วนะครับสี่สิบดาว แล้วบาวดัมตัวเนี้ยเนี่ยน่าจะประมาณเกือบสี่สิบดาวเหมือนกัน
Im out.
และทีมเนี่ยก็คือ con หมดแล้วทีมเรามี Commander ที่เวียดนามฟังดีๆนะครับ ที่เวียดนาม Commander คือเล่นมึนมาก แล้วเดี๋ยวเรารอดูคิกซี่ตอนนี้ว่าจะมึนจริงไหม โอ้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ Commander ที่เวียดนามเล่นมึนจริงๆ แต่ว่าก็อาจจะไม่ทุกคนแต่รอดูคนนี้จะมึนไหม
Ba thằng.
จากที่ตีเจอประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่มึนๆเลย
Cái bạn quy xê mai mốt ở lại ăn cái con quái, con chim nhỏ bên hông đi rồi về.
เราก็จะได้ยิน
Gặp ít bơi không biết cây đam nữa chứ.
เราก็จะได้ยินอัน เนียนพูดไทย
Nghe tới ăn mất tiêu.
เยอะขึ้นนะครับ แล้วตีจะสอนเขาพูดไทยด้วยนะตีจะสอนเขาพูดว่า ฉันน่ารักไหมคะ <laughs> เอาปะโอเคปะ ให้เขาพูดภาษาไทยตอนเราโดนสำเนียงเขาเออคนต่างชาติพูดไทยเลยมันออกเสียงสำเนียงน่ารักนะเว้ย แต่เดี๋ยวมารอฟังเสียงเขาแล้วยิ่งเสียงเขาแบบเสียง ออกน่ารักน่ารักแบบนี้น่าจะเข้าเลยล่ะเอ้ยฟังกดเลยด้วยโอ้ตื่นเต้นแล้วเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเขายังไม่มีแฟนนะครับอืม
Nếu ăn chúng là nó sẽ có điểm nội tại hả?
ก็
Cẩn thận quy này.
ใครที่เห็นในคอมเมนต์ก็จะรู้แล้วเพราะว่าอันเนียนเขามาพิมพ์บอกนะว่าเขาไม่มีแฟน ก็อันนี้ติบอกคุณผู้ชมเฉยๆส่วนตัวติก็ไม่ได้อะไร <laughs> อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆนี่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 รู้อยู่ว่าเขาอันติดีนะยังรอดอยู่ ยังยังยังไม่แผงฤทธิ์คิกซี่นะเนี่ยยังไม่แผงฤทธิ์ครับ ทีมมังกรเหรอ โอ้โหคิกซี่เรากลับลงก็ไม่อยู่อะ
Sao mình ulti vô quái không được ta? Ôi thằng rừng nó, thằng rừng nó, thằng rừng nó, thằng rừng.
อันนี้รอดปะเนี่ย โอ้ยนี่ก็จังเลย อืม ทีมเขาอะไม่มี commander แน่นอน เหมือนว่าที่เวียดนามจะไม่มีการดึง rank นะครับ นอกจากซะว่าจะเป็น commander สี่คน
Cái này ulti không chọn vô cái con rồng được hả?
น่ะ
Chắc không tới tầm
แล้วแบบว่า เป็น con คนเดียวอันนั้นก็ดึง ไม่เยอะด้วย
thì cả con rồng không được.
Chỉ có mục tiêu thôi, chỉ lại thôi.
เราต้องแบกคนสวยนะครับ
ที่อยู่ตามหน้า
Lính không giữ lại cưng.
แต่เหมือนว่า
Không vô.
ถ้าให้ตีเดานะอายุเขาก็น่าจะ
Không khỏi, không không giữ lại cũng đúng.
ยี่สิบกลางๆ ไม่ก็ยี่สิบ
Trong đấu giải cũng có ai thèm giữ lại dính mình đâu.
ปลายๆได้ อันนี้ให้เดานะเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ตามตามที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนเอเชียเนี่ยนะครับ คือ ใบหน้านี่ไม่ได้บ่งบอกถึงอายุเลย
หน้าแดงเหมือนช่วงนี้
เออ น่ารักขนาดไหนแต่บางคนก็อายุเยอะแล้วก็มีให้เห็นเราเยอะแยะเลยใช่ไหมอย่างประเทศไทยเนี่ย พวกลาดาลาดา <laughs> ดาราดิ นั่นแหละครับเป็นไงแต่ละคน
Có thích đánh kiểu núp núp này toàn thọt không nó đó.
นี่ สามสิบ กันหมดแล้วครับ เออ สามสิบกันหมดแล้วนึกว่ายี่สิบกลางๆ
Bò này khó chịu thiệt.
แต่ก็นะถ้าเนียนสักยี่สิบต้นก็ก็ดีเหมือนกันนะเออเขายังสาวยังสวย จริงๆก็อายุเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับติไม่ติ <laughs> หยอกหยอก อันนี้หมายถึงมุมมองตัวเองเฉยๆหมายถึงความชอบตัวเองนะ แต่ตามที่ติบอกนะมันเป็นคอนเทนต์นะครับผม มัวแต่พูดเนี่ยไม่ได้เดินเกมเลยอะไรกันครับเนี่ยน่าคิกซี่โดนอีกแล้ว นี่ตัวนี้มันบินเก่งจังวะ
Mất chết hoài luôn.
ยิงแบบสักสามสิบเนี่ยกำลังดี <laughs> โอเคครับ เราจะต้องมาทำเลน carry บ่อยๆนะเราจะได้มาเจอเขานะ อืม เกณฑ์ปุยมุย bye bye นะซาต้า โบ เฮ้ยชิบหายเรียบร้อย bye bye เหมือนกัน
Rồi
โอ้
mình cứ đợi đợi thằng Hayate đó, mình dùng chiêu mà không thấy thôi.
ไหวไหมเนี่ยไม่ได้เล่นติไม่ได้เล่นป่ามานานมากเลย เก็บเม็ด จู่เซิร์ฟไทยก็ไม่ได้เล่นป่า
Cho nó
เล่นแต่กลางไม่ได้ warm ป่าเป็นป่าครั้งแรกในรอบเกือบเดือนอ่ะ <laughs> เล่นไม่ค่อยออกอ่ะ ถ้ามาเจอเวียดนาม แรงสูงเหมือนกันเนี่ย ฟาร์มไปก่อนนะครับ เราจะสามารถ combo ซาต้าได้ง่ายมาก รอรอรอดูเราฟาร์มไปก่อนเลยโอเคได้หนึ่งคิวนะ โปร เก็บ stack ป่าไปเลยครับตอนนี้ตีมี
Ma khai vàng.
stack ป่าอยู่ที่สิบห้าเก็บให้ได้สักยี่สิบให้เร็วที่สุดอะครับ ให้ได้สักยี่สิบไปเลยเพราะว่ามันจะเก็บเต็มสามสิบแต่อย่างน้อยถ้าเราได้ยี่สิบแล้วเนี่ยคือ damage เราเรามีแล้วนะครับ เรามี damage จากดาบฟาร์มค่อนข้างมากแล้วนะ อย่าลืมนะครับเลี้ยง stack skill สองไว้ด้วย เดี๋ยวแม่งเล่นยากทีมเขามีตัวเลน ระวังแค่บินก็พอจริงๆถ้าเรากลัวซาต้าก็สามารถเอาแช่แข็งได้เลยนะ เนี่ย โป๊ะ เห็นไหมเขาจะตกใจจากตะกี้ถ้าคนนิ่งๆกว่านี้คือรอดนะ เพราะว่าซาต้าก็บินได้เลยบินหลบ ulti ไอตัวเลนได้เลย แต่ช็อตตะกี้เขาตกใจเขาไม่ได้ combo ulti
Đổi lên, ờ con đen cũng như vậy, khỏi đổi.
ยังไม่แรงพอนะครับถ้าแรงพอเราจะ combo พวก object ป่าตรงนี้ชุดเดียวตายเลย ซึ่งนั่นแหละครับตรงนั้นน่ะจังหวะนั้นจะบ่งบอกได้เลยว่า เราก็หยุดฟาร์มได้แล้วเดินเกมได้เลยถ้าเราไปถึงช็อตตะกี้นั้นนะที่แบบ combo creep object ป่าแล้วตายเลยภายในชุด เดียว
Lo được cho em, chỉ có mình em.
ไม่มีอีโมจิอะไรอันนี้นะ ดีแน่ไม่ส่งหัวใจให้หรอกหัวใจส่งให้ได้คนเดียว <laughs> นี่ไงมาละ แชะ บอ ซาตานทีมเร็วจังวะ <laughs> มันทีมเร็วจังอะ ซี ไอ แอล ก็ก็ไม่เยอะ หืมนั่นน่ะ ครับนั่นน่ะไปฟาร์มกัน
Quên lên ăn chút, lên nhầm cái kiếm rồi. Ok vậy. Gia ta bọc phá.
หืมโตโร่มันถึกเกินมา มีฟลอเรนติโน่ต้องรีบบอกเจาะเกาะนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับเจาะเกาะเป็น Evil Secret นะ โปร
Ừ.
หิวป่ะ หิวป่ะ เอ้าเครื่องตก เดี๋ยว ไอแพนด้า
Đi xanh thấy ghê luôn.
มันหลอกให้เขา <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้
Trời ơi, bà cái si bà chết nổ rồi.
โหเหมือนจะแพ้สู้ไม่ได้เลยครับ เหมือนจะแพ้นะครับ สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะฮีโร่ นะคิกซี่ก็แยกดันเป็น offlane เลย ตีน่าจะตัดพวกนั้นออกเพราะว่าตีนั่งเงียบกิบทั้งเกมเลย แต่ที่เนี่ยคือคิกซี่แยกดันไปสามรอบครับ
Sao chậm một nghìn cho chiên nhiên chết mất tiêu.
แล้วคือ เพื่อนออกันอยู่สี่คนนะ คิกซี่ไปแยกดันเลนบนสองรอบเลนล่างรอบหนึ่ง
Tôi bắt động lại.
นะ แม่งเขาก็อห้ากันซะ
Tôi bắt động hai cái tay ngon hơn mà cái si thì chết mất tiêu rồi.
ไอ้เหี้ยนอน เนี่ยนะ I'm so sorry ไม่เป็นไรครับฝากกดไลค์หน่อยคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเอาจริงเอาจังนะครับเราจะมาเป็นวัยรุ่น เอส ดี ไม่เอาดีกว่าเป็นวัยรุ่นบ็อกซี่ดีกว่า บ็อกซิ่ง <laughs> เจอกันครับ
Witness my brilliance.